โอ้โซนนี้นี่ร้านขายของกินครับ มันจะแซ่บเลยนะร้านปิ้งต่างๆนะครับ ปิ้งปลาดุกปิ้งปลานิลปิ้งไก่ นะฮะ เด็กๆก็เลิกเรียนพอดีนะครับโอ้เยอะเลยนะครับบริเวณ โนนค้อคำสวัสดิ์ ต่อไปเราจะเห็นนะครับบริเวณนี้จนถึงบ้านนาควายเนี่ยร้านขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยเต็มเลยครับมีแต่ร้านบักใหญ่เลยนะ <laughs> บ่งบอกว่ามันมีการก่อสร้างเยอะครับ นะ เอาแค่โซนนี้โซนเดียวนี้ก็สยองแล้วครับ โซนบ้านโนนค้อคำคำสวัสดิ์ไป นาควายเนี่ยนะครับ คือไม่ต้องเอาทั้งนครเวียงจันทร์ทั้งเมืองครับเอาแค่โซนนี้นี่ก็ ร้านขายวัสดุก่อสร้างนี่คนหัวลุกแล้วครับ อ่าผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆลองนั่งนับเอาแล้วกันนะครับเอาจากจุดนี้แล้วกันร้านแรกนะหนึ่งร้าน <laughs> ให้นับเอานะครับ ร้านขายวัสดุก่อสร้างมันเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้มันโรงเรียนด้วยนะครับมันก็เลยแบบอาจจะรถเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ โรงเรียนแก้วบัณฑิต อนุบาล อ่ะ สองร้าน <laughs> นับ ขายพวกปูนนะครับนี่คำสวัสดิ์แล้วนะครับ นาควายตรงไปเลี้ยวขวานั่นคือดงคำซางนะครับ ผมจะตรงไปนะครับ เลี้ยวขวาดงคำช้างนะครับตรงไปคือไปคำสวัสดิ์ แล้วก็ร้านวัสดุก่อสร้างอีกร้านหนึ่งนะครับร้านที่สาม อ่านี่ร้านที่สี่ครับขายวัสดุก่อสร้างนะครับสี่ร้านแล้วใกล้ๆกัน คำสวัสดิ์นี้เป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟลาวไทยนะครับแต่ปัจจุบันรู้สึกมันง่อยๆยังไงไม่รู้เนาะ มันคึกคักกับตอนแรกหรือเปล่านะ เวียงจันทร์กรุงเทพเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นดงนะครับ โซนนี้คือดงนะครับ ดงคำสางเสียงดาคำสวาดอะไรพวกนี้นะครับคือดงนะครับ นาคอกนาควายเนี่ยนะครับไกลผู้ไกลคนเลยนะ ตอนนี้มันกำลังแปลงร่างเป็นเมือง เขตขามงอกขามงอยนี่นะครับ มีการก่อสร้างเยอะมากๆครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมร้านวัสดุก่อสร้างมันจึงเยอะนะครับ สถานีเวียงจันทร์คำสวาทรถไฟลาว ลาวไทยนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละครับเพราะว่ามัน ยังไงอ่ะ มันมีการก่อสร้างเยอะมากนะครับ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับไม่นับนะครับมันห้าหกร้านแล้วแป๊บๆนะฮะ อันนี้ก็ กำลังสร้าง โอ้แป๊บเดียวแน่นเลยครับทางคำสวัสดเนี่ยผมมาเมื่อสามปีสี่ปีที่แล้วนี่ยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยแน่นเลยครับ คำสวัสด คำสวัสด ต้นไม้ชนิด หรือเปล่า ต้นสวัสดครับ แล้วก็บิ๊กซีนี่ก็มินิบิ๊กซีนี่ก็มีคลุม นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ถึงแม้ว่ายอดขายจะสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้แต่ว่าก็เปิดขายเยอะนะครับ ปอร์เช่ นานๆจะเห็นรถแบบเพศแบบพวกซุปเปอร์คาร์เนี่ย นี่นะครับ นั่นแหละครับทุกวันนี้บริเวณนี้นะนี่เขากำลังก่อสร้างเห็นไหมครับ ตึก นี่ก็วัสดุก่อสร้างหนึ่งนะ <laughs> นับเอาครับหกเจ็ดร้านแล้วไปถึงนาควายนะครับไม่ใช่เป็นยี่สิบกว่าแล้วครับ นั่นแหละครับ นี่ก็เข้าเขตสมสง่านะครับบ้านสมสง่านะครับ สมสง่าเมืองไซเศรษฐา อันนี้ก็ใหม่ครับ ที่เห็นเห็นนี่มันไม่ใช่เขตในเมืองนะครับมันเขตนอกนะครับ ไกลผู้ไกลคนแล้วนะเขตนี้นะ แต่ปัจจุบันมันแปลงร่างเป็นแบบนี้แล้วครับ มันกลายเป็นเมืองหมดแล้วนะ ย้อนกลับไปไม่ถึงสิบปีก็เป็นดงเป็นป่าเป็นโคกอะครับ สมสง่า ความเจริญมันก็เริ่มเริ่มลามมานะครับแต่ก่อนเป็นโคกเป็นป่ามันก็ เป็นบ้านเรือนผู้คนนะครับ จะมีขายพวกกล้วยพวกสินค้าเกษตรอยู่เยอะนะครับทางตลาดทางนี้นะ กล้วย สระลอยน้ำ โอ้ โอ้มีมันแก้วด้วย ซื้อมันแก้วไปฝากผู้สาวนะ อันนี้ก็ร้านหนึ่งขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ขี้เกียจขี้เกียจพกไปครับ ขี้เกียจขนไป นะครับมันคึกคัก <laughs> โอ้ ตอนนี้มีโรงงานนะครับโรงงาน อันนี้เป็นโรงงานนะครับแล้วติดป้ายห้ามขายเครื่องบริเวณนี้ต้องปิดไว้ <laughs> คือกลัวพนักงานประเภทแบบไม่เป็นอันทำงานนะครับนี่ถ้าฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ โซนที่เป็นโรงงานพนักงานเยอะๆก็จะมีร้านค้าแบบนี้นะครับ เศรษฐกิจก็จะคึกคักบริเวณนั้นนะครับ และโรงงานแบบนี้มันก็จะมีอยู่พอสมควรเลยในเมืองไซเศรษฐาเมืองไซธานีนะครับ ห้องแถวก็ เพียบ ในห้องในซอยนี่ถ้าอยากหาอยากดูบ้านหลังบักเอฟก็มาได้ครับ ชนิดคนจะต้องอึ้งนะครับ ดูว่ารถเยอะขนาดไหนโอ้โซนนี้เป็นโซนจัดสรรเหรอบ้านจัดสรรเหรอ นี่ก็วัสดุก่อสร้างอีกร้านหนึ่งนะครับ บ้านสมสง่า แถวนี้ก็จะมีดินจัดสรรเยอะเหมือนกันนะครับสมสง่าคำสวัสดิ์สมสง่าอะไรเงี้ยนะ แล้วก็นาควาย บริษัทผลิตสายไฟฟ้าวัฒนา สายไฟวัฒนาเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ กลุ่มทุนจากไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นไหมรถ รถเยอะนะครับ อ่าตรงนี้กำลังปรับพื้นที่แล้วครับเนี่ยซ้ายมือเนี่ย ไม่รอดครับ มีโปรเจกต์ใหญ่แน่นอนนะครับ ร้านแสงฟ้าเนี่ยอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ย นี่ก็อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับร้านใหญ่เลยซ้ายมือขวามือนี้ก็ใช่ เห็นไหม <laughs> อันนี้เฟอร์นิเจอร์มั้ง โอ้อันนี้คือคือคฤหาสน์ครับ โอ้มันอันนี้มันบังเลย สวยมากครับมันบังเสียดายนะ มันบังอ่ะ อันนี้ก็หลังบักเอฟเลยคฤหาสน์หลังนี้นะครับ สร้างรั้วเสร็จแล้ว บังอีก อยากดูเมืองที่ขยายตัวให้ดูที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ อยากดูคนก็ให้ดูที่ปั๊มน้ำมันนะครับว่าเยอะขนาดไหนนะฮะ ร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยเนาะ ทางโซนนี้กำลังขยายตัวอย่างมากนะครับ ทางโซนนาควายคำสวัสดมานาควายเนี่ยนะครับ พูดง่ายคือมันมีดินจัดสรรเยอะบ้านจัดบ้านเนี่ยสร้างใหม่จึงเยอะนี่ก็เนี่ยวัสดุก่อสร้างอีกนะครับ นี่ร้านใหญ่เลยนะครับ เอาโซนนาควายนะครับ ตบซ้ายไปถนนสี่ร้อยห้าสิบปี ไปทางซ้ายดีไหม บ้านนาควายนะครับ ตลาดนาควาย จริงๆถนนเส้นนี้เดี๋ยวเขาจะทำทะลุนะครับทะลุไปสี่ร้อยห้าสิบปีนะครับเดี๋ยวก็ ทะลุนะครับ ตลาดนาควายนะครับกำสายเนี่ยนะมีบิงชุนมาเปิดด้วยนะครับ บ้านให้คำ <laughs> นาควายให้คำนะครับ เอาไปทางนี้ดีกว่านะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูดูการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ทางโซนนี้ก็แต่ก่อนก็คือทุ่งนาป่าละเมาะนะครับ ตอนนี้ก็สภาพจากที่เห็นนะครับ